ก็สวัสดีนะทุกคนนะคะนี่ก็คือบรรยากาศ รอบบ่อพลอยแพนะเป็นบ่อที่ พอสมควรนะปลาขึ้นมากเลย นะบอกว่าปลาตัวใหญ่มากเลย โทรมาหานาก่อนหน้านี้บอกว่าบ่อนี้จะเป็น คือจะเปิดให้เฉพาะชิงหลิวกับ สปิว จะไม่ให้ตะกร้อลง แต่วันนี้ถามนาแล้วนะบอกว่าให้ตะกร้อลงเพราะว่า มาคนเดียว ดูสิคะ ตอนนี้นาก็เอาทั้งสปิวชิงหลิวมาตกให้เราดู
ไอ้เนี้ย เอา
อ้าว ไม่ใช่ปลากินแล้วเหรอนะ
ใช่หนักไป
หนักอะไรอ่ะ
ตั้งทุ่นหนักก็ตั้งทุ่นนั่น ถ้ามันจมเงี้ยแสดงว่า
อ๋อ
เราตั้งตื้น โอ้ยมา วันนี้จะมีเซียนมาเยอะเซียนชิงหลิวสปิวอะ
น่าจะโชว์
เสียดายไม่ได้มาเห็น
โอ้ยมันบอกก็ยังอยู่ตลอดเดี๋ยวหนูก็มาใหม่
ไม่มาแล้ววันเมื่อวานนี้
เมื่อวานอยู่บ่อนู้น
บ่อยแสงเหรอ
ใช่
โอ้ลึกเว้ยวันนี้น้
อันนี้คือมันลึกมากเลยใช่ไหม
ำลึก
2 เมตร
ทุ่นสั้นด้วย
อ๋อสปิวก็คือเป็นอย่างนี้มีทุ่นแล้วก็
ถูกต้อง
ไม่ต้องมีลอกก็ได้
แล้วตอดดูดอมดูดอมขึ้น
อ๋อ ก็คืออาชีพโมโหหิวหน่อยก็คือจะจมเลย
จมเลย
ถ้าตัวที่แบบว่า ยังซอบๆหน่อยก็จะเป็นทุ่นแบบว่าดันดันดันทุ่นขึ้นเนี่ย
ดันขึ้นดันลงอย่างเงี้ย ตอด
อ๋อ ก็ดีนะวันนี้อากาศไม่ค่อยมันมีเมฆเยอะเลยไม่ค่อย แดดเท่าไหร่
จะดูยากหน่อยลมแรง ทางนู้นน่ะหมดแล้ว อันนี้มันขึ้นไอ้ คันมันยาว สู้อันนี้ไม่ได้
อืม
ถนัดอันนี้มากกว่า ในนี้มันมีหลายปลาที่สำหรับพวกกินหลิวเขาชอบเล่น
แล้วปกติที่บ่อเนี่ยจะ เอาปลาลงเนี่ยกี่ครั้งต่อเดือนหรือต่ออาทิตย์คะนะ
เราดูจากการปลาออก
สำหรับ อ๋อเราจะมีการเช็คใช่ไหมคะว่าเอาปลาออกเท่าไหร่เท่าไหร่
เราจะดูว่า สมมุติว่าวัน เราจะลงปลาทุกวันจันทร์วันพุธไม่เกินวันพุธ
อืม
ถ้าอย่างวัน ลงปลาวันจันทร์วันพุธเนี่ยปลาจะมีเวลาพักรอบตัวจนถึงเสาร์อาทิตย์ พอเสาร์อาทิตย์เนี่ยโอเคละ ปลาก็เริ่มกินแล้วเราจะมาดูเสาร์อาทิตย์ว่าปลาเนี่ยออกเท่าไหร่
อืม อืม เราถึงจะแต่ถ้าออกไม่เยอะเราก็ไม่ใช่ไหมคะนะ
ใช่ใช่สมมุติเราลงไป 500
ถ้าอย่างเมื่อวานเนี่ยเมื่อวานออกไปเท่าไหร่อะ
เมื่อวานนี้ออกไปก็เต็มที่กัน100เราโดยเรากะ ประมาณ
อืมกะประมาณ100
ประมาณ100
เราลง500
ใช่ ลง500ประมาณ100ก็เหลือ400
เหลือ 400
400แล้วรวมของเก่าอีก
รวมของเก่าอีก
แล้วรวมปลาอื่นอีกที่ไม่ได้ออก
อืม เราจะลงแบบว่าทุกบ่อเลยไหม
คือเราจะเน้นที่บ่อนี้เพราะว่าบ่อนี้คนจะตกมากที่สุด
อ๋อบ่อเล็ก
ใช่ส่วนบ่อใหญ่นู้นเราจะใช้วิธี จับจากบ่ออื่นแล้วก็มาลงที่นี่
อืม
หมายความว่าเดี๋ยวบ่อนู้นน่ะ บ่อนู้นเดี๋ยว คาดว่าจะวิทย์ บ่อนู้นแล้วก็เอามาลงบ่อนี้
อ๋อประมาณนี้ ค่ะ
แล้วก็บ่อนู้นเราก็จะเริ่มเลี้ยง ปล่อย
อืม
พันธุ์ปลาใหม่
ก็คือการตกหน้าดินหรือตกเป็นตะกร้อประเภทตะกร้อเนี่ยก็คือ
เออเออ
น้าก็จะให้ลงแค่สองบ่อ
ใช่ให้ลง
ก็คือบ่อไหนคะ
บ่อนี้กับบ่อนู้น
บ่อนี้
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 กับบ่อนู้น
กับบ่อนู้น อ๋อแล้วอีกสามบ่อนี่คือ
สามบ่อนี้คือสำหรับพวกที่เดิน ตก
อ๋อ
เหยื่อปลอม
สำหรับ ที่เขาตีเหยื่อปลอม พูดง่ายๆว่าโดยส่วนมากแล้วก็จะเป็นบ่อสองบ่อนี้ที่เปิด ใช่ไหมคะที่แบบเต็มพิกัดเลย
ใช่ เป็นพิกัดแต
อ๋อ่
อย่างวันเสาร์อาทิตย์น่ะถ้าคนมันเยอะตรงนี้มันเยอะ
อืม มันแออัด
เราก็จะเปิดให้เขา ตกบ่ออื่นตกบ่ออื่นด้วย
อ่าค่ะ
คือพูดง่ายวันเสาร์อาทิตย์ใครอยากตกบ่อไหนก็ไปเถอะ
อ๋อ ก็คือตอนนี้ทางบ่อมีแบบว่าเปิดบุฟเฟ่ต์ไหมคะน่ะ
ไม่มีไม่ชอบ
อ๋อเราแบบว่าเราเสียค่าเบ็ดแล้วเราก็ช่างออกนะคะนะ
อย่างนั้นน่ะ
อืม
เสียค่าคันเบ็ดแล้วช่างออก
ก็คือไม่เคยมีเปิดบุฟเฟ่เลยใช่ไหมคะ
ไม่เคยมี
อ๋อ
ไม่เคยมี มีคนมาติดต่อเหมือนกัน
อ๋อ
แต่ไม่เอาไม่ชอบ
ค่ะ
บ่อนี้
เดี๋ยวมาดูนา
ถ้าคนรุ่นเก่าเดิมๆเลยจะเป็นบ่อที่เขาตีเหยื่อปลอมกัน
ตกปลากัน
คนเก่าๆก็จะรู้จัก
ถ้าอย่างเบือกบ่อไอไม่ใช่ถ้าอย่างไอ เหยื่อปลอมนี่มันก็จะเป็นพวกปลาช่อนหรือปลาอะไรที่มันกินเนี่ย
ใช่ปลาช่อนปลาช่อนปลาช่อน
ปลาช่อนอย่างเดียวเหรอนะ
อย่างเดียว
อ๋อ เนี่ยหนูว่ามัน ตกสปิวอะหนูว่าแล้วเราต้องมานั่งนั่งคันเบ็ดเราวางไม่ได้เหรอนะ
ได้
อืม
แต่การวางก็ไม่ใช่การตกชิงหลิว
ใช่ไหม
มันได้อารมณ์อ่ะเนี่ยยกเนี่ยเราได้ดูทุ่นนะปลามันยก ที่เราอยากจะวัดก็วัดไม่อยากจะวัดก็นั่งดูไปเรื่อยเฉย
อืม
เนี่ยมันกินแล้วเนี่ย เห็นไหมสังเกตทุ่นไหม
เห็นอ่ะ มันจะดันขึ้นดันลงแล้วก็นอน เอนหรือว่าตามลมไม่รู้
มันไม่ยอม ลาก ปลาที่นี่มันกินเรา
ด้วยนิสัยของปลานิลเนี่ยมันไม่ชอบกระชากเลยนะเนี่ย แล้วกระชากถ้ามันในนั่นจริงคือมันติดจริงๆติดเบ็ดจริงๆมันถึงจะนั่นคันเบ็ดเราอะ
ใช่ใช่เออ
เนี่ยค่ะนะ โดนละ ตัวใหญ่ด้วยคิดว่านะ
โอ้ยติดท้อง
โอ้ ติดแน่นะ
ติดท้อง
ติดท้องด้วย
ติดท้องด้วย
โอ้ตัวใหญ่ค่ะตัวใหญ่
เห็นไหม
ถ้าทำไมไปติดท้องอะนะ
นอนทับ เหยื่อไง
อืม
ใช้ท้องมันบี้ ขนมปังไง อาจจะไปตกที่หลุมมัน
อืม
เสียที่ตักมาด้ามเดียว
หาที่จับ ให้น้าก่อน น้าจะช้อนขึ้นมา
เห็นไหม เห็นไหมว่าไอ้นี้มันได้ง่ายกว่า
อืมใช่สปิวเรียบร้อยไปแล้ว หน้าดินเราเงียบเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ตัวนี้ไซส์ประมาณไหน นะจะชั่งให้ดู
โลกว่าโลสี่
โลสี่ค่ะโลสี่
ดูความงดงามของมันไหม
โอ้ ค่ะ
ใหญ่ด้วย นะนานหน่อยแต่คุ้มค่า
นานหน่อยแต่คุ้มค่า
เห็นไหม แต่คนนี้เขาไม่ค่อยเอาปลาหรอกเด็กคนนี้
คนไหน
เด็กคนนี้มันไม่ค่อยเอาปลาหรอก
ค่ะสำหรับวันนี้ก็หมดแล้วนะคะเราจะจบคลิปโดยการแบบล่ำลานะ เดี๋ยววันอาทิตย์เราจะมาใหม่
จ้า
ให้มันรีวิวใหม่ว่าดูว่าแต่ละคนหรือว่าเซียนเบ็ดแต่ละท่านเนี่ย จะใช้วิธีไหนสูตรอะไร ยังไงก็ขอบคุณนะนะคะสำหรับความรู้
จ้า
ต่างๆที่ได้มอบให้กับเรามือใหม่ ขอบคุณค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า ลงมาเลยครับ